ก็ค่อนข้างจะง่ายในการทำนะครับบางฉากที่ใช้กรอกดังนั้นผมก็ จะ load balance ผมก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ เออตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ การ double click ที่ไหนนะ iNetX Page Producer เนี่ยเขาเรียกว่า Surface Designer ครับ Surface Designer ที่เป็น Surface เพราะว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นจาก เอ็กซ์ เอ็ม แอล เนี่ยมันต้องมีทั้งคู่ไง คือ generate ให้เราด้วย ให้เราดูโค้ดด้วย คราวนี้บางครั้งคุณอยากไม่อยากได้เลยครับ คุณไม่อยากได้เป็นฟอร์มอย่างเดียว คุณอยากได้เป็น data อยากไม่อยากได้เป็น grid คุณอยากได้เป็นฟอร์ม คุณก็สามารถคลิกขวาที่ Data Form นะครับ ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เช็คกัน โอเคครับ อย่างนี้ครับ คุณอยากได้เป็น grid คุณก็ไป double click ที่ไหน เอ้ยไปคลิกที่ Data Form ใช่ไหมครับ แล้วคลิกขวาบอกอะไรครับ ขออะไรนะ New แล้ว Component แล้วเลือกเป็น Field Group ครับ Field Group คราวนี้อะไรคือ Layout Group เดี๋ยว อะไรคือ Layout Group Layout Group คือ Panel Panel ในภาษา Java ในภาษา Java มันไม่เรียก Panel มันเรียกว่า Layout นะครับ คราวนี้ผมอยากให้เอาตัว Field Group ลงไปก่อนครับ มันขึ้นแบบนี้ มันโลแบบ มันคุณได้ Field Group ใช่ไหม มันก็บอกให้มอง มันก็บอกให้มองโบรกเกอร์ครับ คุณก็ เอฟ สิบเอ็ด ที่ Field Group แป๊บหนึ่ง แล้วบอกให้มองโบรกเกอร์ มันก็ไม่เท่สิท่าดูสิ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เรียงเรียงเลย ซึ่งไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ
เอฟ สิบเอ็ด แล้วถึงขึ้น
ต้องคลิกให้ถูกที่ครับ
ครับผม
เอฟ สิบเอ็ด เลยเนี่ย ขึ้นแน่
กดปุ่มฟังก์ชันใช่ไหมครับ
ฮะ
ปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด ปุ่มเดียวป่ะครับ
ใช่เนี่ย เอฟ สิบเอ็ด
Control เอฟ สิบเอ็ด
มองโบรกเกอร์ด้วย
ครับ
ที่ Field Group เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันจะมี property ชื่อว่า เฮ้ย อ่ะทุกคนไปที่ไปที่ไปที่ตรงนี้หน่อย
ตัวนี้ใช่ไหม
ไปที่ Field Group นะครับ ไปที่ Field Group มันจะมี property ชื่อว่า custom อะฮะเห็นไหม
ผมยัง
custom ก็คือ border นั่นเอง พวกเกี่ยวกับ custom ที่อยู่ใน table อะครับ คุณต้องการอะไรพิเศษ คุณต้องการ border เท่าสองไหม มันก็หนาขึ้น อะไรครับ Cell padding เท่ากับสาม มันก็หายเนี่ย มันก็คือเหมือน table เลย Cell spacing เท่ากับสอง ก็คือเหมือน table เลย นะครับ ส่วนสไตล์คือสไตล์นะครับ สไตล์คือ style sheet ถ้าเกิดเขาถามผมว่าผมเรื่องเว็บผมจะเรียนอะไรดีเชื่อไหมผมจะเรียนสองอย่างเท่านั้น ผมจะเรียนเรื่อง เอช ที เอ็ม แอล สี่ กับเรียนเรื่องเกี่ยวกับ Cascading Style Sheet หรือเรียกว่า ซี เอส เอส นะ เพราะจะช่วยเราเขียนง่ายขึ้นนะครับ มันจะมีแบบเนี้ย อย่างเช่น ผมอยากจะได้ font weight colon bold เข้มเลยเห็นไหมไอ้น้องสาวผมเนี่ยมันจำตรงนี้แม่นมากเลย แต่ผมจำไม่ค่อยได้ ผมจะแบบมั่ว นะครับมีเนี่ยฟอนต์ขีดอะไรวะ font size หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือ font font size มึงสิบสอง พี เอ็กซ์ อ่ะมาจะเปลี่ยนรูปแบบครับ แล้วแต่ สิบสี่ พี เอ็กซ์ เฮ้ย สิบแปด พี เอ็กซ์ อ้าวไม่ยอมทำไว้ font weight bold font ใครพอจำตรงนี้ได้บ้างครับ เคยเจอบ้างไหมจำไม่ได้เอาแค่ font weight bold จำไม่ได้เลยนะครับ ก็สามารถจะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่า คุณไม่อยากได้เรียงตรงๆแบบนี้มันตรงฉินไปหน่อยหนึ่งมันไม่สวยนะครับ ที่ field group เนี่ยคุณก็อยากจะใส่ component อีกตัวนึงเข้าไปใต้ field group ก็คือ add อะไรครับ component ชื่อว่า layout group เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บๆที่ field group ทุกคนช่วยใส่นี่ก่อนดีกว่า component ชื่อว่า layout group ลงไปครับ มันจะหายทันทีเลย เอาใหม่นะครับ layout group นะครับ แล้วคลิกขวาบอกว่าอะไรครับ add all field เข้าไป มันถึงขึ้นแบบนี้อีกที ใน field group มี layout ใช่ไหมใน layout ก็ add all field นะครับ layout คือแพรอะไรครับแพรอะไร panel อย่าคิดมากนะครับ คุณก็พากย์ไทยสิครับ ก็พากย์ไทยก็คงไม่ต้องพากย์แล้ว แต่ให้สนใจที่ layout group มันน่าสนใจตรงนี้ครับ layout group จะมี property ชื่อว่า column ถ้าคุณใส่สองมันก็จะ split อัตโนมัติโดยแบ่งเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม panel เนี่ยมันสามารถจะแบบแบ่งคอลัมน์ได้นะครับ บางคนบอกว่าผมจะทิ้งซีซัวได้ไหมไม่ได้ครับ ในเว็บถ้าจะให้ดีๆ หน้าตาเหมือนกันหมดนะ คุณจำเป็นต้องใช้ layout ช่วยเหมือนพวกภาษา Java นะครับเขาเรียก body frame อะไรเงี้ยนะถ้าหนึ่งคอลัมน์ก็แบบนี้ใช่ไหมสองคอลัมน์ก็แบบนี้สามคอลัมน์ก็แบบนี้สี่คอลัมน์ก็แบบคุณสามารถจัดได้เลยนะครับเห็นไหมจ๋าไหมไม่ต้องมานั่งนับเองว่าจะเรียงตรงไหนดี เรียงไงก็ไม่สวยเท่ามันเราเชื่อสิ มันก็มีหนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามคอลัมน์เอาแค่สองก็พอให้เป็นพอเป็นไอเดีย เห็นไหมครับ แจ๋ว แล้ว custom ก็ค่อยมาใส่ตรงนี้ border เท่ากับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับอะไรนะ cell padding เท่ากับสามเนี่ยฮะ ก็แล้วแต่ครับนี่จัดเองแล้วกัน อยากรู้ว่าจากสวยยังไงก็ไปดู style sheet ครับผมทำไม่เป็นอ่ะ control ได้หมด ปัญหาก็เกิดครับ ถ้ามีแต่แบบ edit ธรรมดาแบบนี้มันก็เด็กๆอ่ะ คุณต้องการ edit ที่ทำไม ที่แจ๋วแต่บางบางทีผู้ใช้บอกช่วยย้ายหน่อยได้ไหมคุณก็ย้ายแบบนี้ครับดูผมลากดูผมลากสิ ผมสามารถเปลี่ยน field ไปมาได้ตามนะครับตามอารมณ์ชอบจะอยู่ตรงไหนดีนะครับ ลากนี้ได้เลยนะ บางคนเปลี่ยนใจว่า อยากเอาอะไรครับอยากเอา grid ไปอยู่ low สุดผมคลิกที่ grid ลูกศรลง grid ลง grid ลง grid <laughs> ไปอยู่ข้างล่างดู Navigator อยู่บนเพราะว่าเราต้องจัดในรูปแบบของ clockwise แล้วทำไมครับซ้ายไปขวานาฬิกาแล้วลงล่าง มันก็สามารถที่เอา grid ขึ้นบนลงล่างก็เรื่องของคุณสบายมากเลยครับดูเด็ นะครับ เห็นไหม แจ๋วไหมแจ๋วไหม Navigator อยู่บนอยู่ล่างก็เรื่องของคุณนะครับสามารถ Navigator สามารถเคลื่อนลงได้ อยู่บนก็ได้อยู่ล่างก็ได้ เออลืมบอก ถ้าจะคลิกขวาลบอะไรทิ้งกรุณา save ก่อนนะครับบางครั้งมันจะ access violation นะอันนี้อันนี้ อันนี้มันมีบางกรณีครับเวลาจะ save เวลาจะลบอะไรกรุณา save เผื่อไว้ก่อนแล้วค่อยลบ จะได้แบบ เอ วี ปั๊บเสียเลยจะได้แบบเปิดมาใหม่ได้มันมีประจำครับจะลองดูไหมอย่าเลยนะ โอเคไหมครับเอาต่อไปครับทุกคนมาดูตรงนี้ที่ field layout group กับ field group ครับที่ layout group มี field ใช่ไหม ทุกคนมาดู field นี้ครับมันชื่อว่าเอ่อเกรดครับ ลบทิ้งเหอะเซ็ง เกรดหายไปแล้วครับ ให้คุณคลิกขวาที่ layout group สองแล้วบอกเพิ่ม control ตัวใหม่สังเกตผมทำอะไรบ้างวะเนี่ยผมได้แต่คลิกแล้วก็ add คลิกแล้วก็ add คลิกแล้วก็ add ไม่ได้ทำอะไรเลย มีโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล สักตัวไหม ไม่มี ผมอยากได้อะไรครับ select option ครับเห็นไหม มี memo มี radio มี multiple select มี mem อะไรเนี่ยเยอะแยะเลย ผมต้องการ field selection option ครับแล้วกดโอเคครับมันจะขึ้นแบบนี้นี่เห็นไหมเป็น field selection option แล้วผมก็บอกว่าไอ้ field selection option เนี่ยขอเปลี่ยนเป็นเกรดครับ เปลี่ยน field name เลย data set คืออะไรเอ้ไม่ใช่ data set แปลว่าไปหยิบ drop down มาจาก database ยี่ห้ออื่น โอ้แปลว่า ไอ้ drop down นี่มาจาก data set ตัวอื่นได้นะโอ้โหเป็นไงครับลาย ลายลายใช่ไหม drop down เป็น database จากที่อื่นแต่นี่มันเป็นแค่เกรดครับ ก็บอกว่า field name เป็นแค่อะไร field name คืออะไรครับ เกรดใช่ไหม แล้วเกรดเรามีอะไรบ้างใส่ item ครับอ๋อเกรดมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เท่ เราเขียนว่าอะไรดี excellent excellent อะไรครับ good อะไรนะ fair poor มี A B C D A B C F drop down ก็จะกลายเป็น excellent good fair poor เห็นไหมครับเนี่ยตกลงเราเปลี่ยน control ได้ตามสบาย แล้วเราไปไปถ่าย item ว่า excellent good fair poor แต่อย่าลืมสี่เกรดมันเก็บแค่กี่ตัวครับ ตัวเดียวคุณก็ไปที่ var เลย var เราบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เก็บ excellent เก็บ A เก็บ B เก็บ C และเก็บ F ครับใช่ป่ะ <laughs> โอ้โหแบบสุดยอด โชว์หน้าจออย่างหนึ่งแต่เก็บอีกอย่างหนึ่งก็ drop จาก database ก็ได้ field ไหนจาก table ไหนเลือกแผนกเลือกอะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยเราแค่คลิกขวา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 หลายครั้งลูกค้าถามว่าจิรายุเรียน Java ที่ไหน ผมไม่ได้เรียน แล้วคุณทำอะไรให้ผมเนี่ย Java ผมไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนนะครับ เรียนอะไรอ่ะคลิกอย่างเดียว คลิกขวา คลิกขวาไม่มี control มากกว่านี้นะครับ ดูยังมีอะไรนะยังมีอย่างอื่นอีกเรดิโอก็เลือกเอาได้ yes no อะไรเงี้ยฮะ status edit column นะครับเห็นไหมครับ ถ้าอยากได้ control มากกว่านี้ต้องไปติดต่อไปเว็บไปเว็บบล็อกของคนที่ชื่อ Nick Hodge ครับ N I C K H O D G มี control อีกเพียบ เชิญเลยมีลูกลูกปัดลูกหมุนบ้าบอยในเว็บอะครับ ไอ้สไลด์วิ่งอย่างเงี้ยเขาแจกฟรีนะครับ หรือ
จาก
ผมมี component ชื่อ Web Snap อี เอ็กซ์ นะน่าสนใจบอกเดี๋ยวเอามาแปะลงไปได้ครับเดี๋ยวค่อยไป Web Snap แล้วจะหัวเราะ ตอนนี้ยังหัวเราะไม่ออก
จัน field field select option ผมกดยังไม่เห็นมันได้เลยครับ
อ้าว Data Field ทำยังอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ หมายถึงฝั่งเนี้ยครับ แล้วสร้างชื่อเนี้ยมันไม่ยอมออก
เนี่ยเปล่า
อืม
ต้องเพิ่มตรงนี้
เพิ่มจากที่
เราเลือกครับว่าเป็นอะไรนะ selection ใช่ไหมบางคนก็ชอบมาเพิ่มฝั่งนี้ครับ มันเป็นเพิ่มไม่ได้สิ
มันหาเพิ่ม
คราวนี้พอเราปิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ Ctrl เอฟ เก้า แล้วเราก็เปิดเบราว์เซอร์ดู เว็บเราก็จะสวยทันที App Server ตื่นเลยครับ แล้วก็มาเลย
อาจารย์แล้วถ้าเกิดเราให้มันโชว์โชว์กราฟตามตามตัวตัว quality อะครับ มันทำได้ใช่ไหม
โชว์กราฟในเว็บจะต้องทำเป็น Image ครับ ในเว็บไม่มีโชว์กราฟในเว็บอยู่แล้ว <laughs> ต้องไปทำเป็น Image นะครับ
อ๋อมันจะโชว์ข้างๆนี้เนี่ยคือเขาทำ image มาวางใช่ไหม
ครับ ผมรู้เพราะผมไปเห็นเว็บไซต์หนึ่งว่าชื่อว่า Matlast Mat อะไรนะ
จะแล้วถ้าแก้ข้างล่างข้างบนก็โดนด้วยใช่ไหมครับ
อะไรครับอ๋อมัน
ถ้าแก้ข้างล่าง
Data Set เดียวกันครับ โดนแน่นอน ไม่ได้มาคนละ Data Set
มันเปลี่ยนตาม
เอ๊ะคราวนี้คุณรู้ Master Detail อย่าง Master Detail แบบไหน ถ้าคุณทำ Master Detail ที่ App Server ขยับแม่ลูกกันตามทันที คุณก็มอง Data Set ถูกตัวแล้วกัน เพราะว่าอย่าลืมครับหนึ่ง provider ต้องเป็นหนึ่งบล็อกอะไร เอ็กซ์ เอ็ม แอล broker ก็คือแม่กับตัวหนึ่ง ห้ามขี้เหนียวใช่ไหม Data Set สองทางนั้น provider ตัวนั้นก็ต้องมี broker ตัวหนึ่ง ถ้า broker มาลิงก์กันที่แม่ ลูกกับลูกก็จะลิงก์กันเอง เพียงแค่คุณขยับแม่ลูกก็ทำไมครับ ตามทันทีเห็นไหมเราสามารถจะ drop down ได้เลยเห็นไหมครับ เรียกว่า excellent แล้วก็อะไรครับ บันทึกไง มันจะเปลี่ยนจากอะไรครับ มันก็เปลี่ยนให้เราเลยกลายเป็น A เป็น B แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเฮ้ยมันต้องขยับก่อนลืมนะครับ คุณควรจะมี navigator ให้กับ grid ด้วย grid นี่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันต้อง มันต้องถ้าแก้บน grid แล้วมันหรือแก้บนฟอร์มมันไม่มีผสมอะนะครับ มันอัปเดตไม่ทันกัน แต่ว่ามันสามารถเดินอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เท่ดีแล้ว scroll ได้ โอเคไหมแบบนี้ก็คุณก็ลองไปกรอกๆกันในเว็บแล้วกันนะครับ หน้า submit ธรรมดาเก็บลงก็แค่ทำฟอร์มกิ๊กก๊อกได้ใช่ไหมอ่า
มันมันไม่จำที่อยู่มันพอเราควักเสร็จมันก็วิ่งไปที่ record
ถ้าเรา save ทีไรเนี่ยมันจะ refresh นะครับ มันจะมี property ชื่อว่าอะไรนะ มันจะมี property ตรงเนี้ยครับ ว่า refresh อะไรนะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งอืมตรงไหนว่า เอ๊ะจำไม่ได้ อ๋อ มันอยู่ใน บี ดี เอส นะครับ โทษที มันจะมีแบบว่าอย่า refresh อะไรแบบเนี้ย เราใช้เจ็ดมันไม่มีนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวโหลด component ของ Nicole ก็จะมีเนี่ยเลย โอเคนะครับ นี่นะนี่คือ standard มันนะครับ ก็เป็นไอเดียแล้วตอนนี้คุณทำ multi tier ขึ้นเลยครับ ขึ้นเว็บได้แล้ว แต่นี้ผมอยากจะพูดเรื่องนี้แหละ web service เราสามารถทำ multi tier เลยครับ ด้วย web service ได้เลย ซึ่งเวอร์กว่า คือพูดง่าย Borland มันต้องทำแบบนี้แหละครับ มันต้องเกียร์ทับด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเสมอนะครับ เป็นนิสัยของมันเลย เราลองมาดูเราจะทำ app server นะครับ ด้วยการทำเป็น multi เลยนะ multi tier มาเลยดีไหม เรามาดูครับ โอ้ทำไมผมไม่พูดเรื่องนี้ เมื่อกี้นี้ผมทำเป็นอะไรนะครับ ผมทำเป็น อี เอ็กซ์ อี ถูกไหม แล้วจู่ๆคุณมั่นใจว่าไอ้เว็บนี้มันไม่เน่า มัน work แล้วมันชัวร์ คุณจะทำไอเดียเอาทำไง คุณต้องทำแบบนี้ ไม่ต้องทำก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู File new ผมเริ่มจะพร้อมจะผมมั่นใจเมื่อกี้ไม่ hang ผมเรียก file new เลยครับ other เอาเอาเดียวจริงกันนะ ผมก็บอกว่าเป็นอะไรครับ Web Server Application ใช่ไหม ผมมั่นใจว่าตอนนี้ อี เอ็กซ์ อี ผมชัวร์ก็เรียกไป ดี แอล อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดอะไรครับ โอเค มันก็ขึ้นแบบนี้
เดี๋ยว
แต่ผมไม่อยากได้ตัวนี้ ผมก็ project remove from project ไม่เอาเว้ย เพราะว่าอะไรเคยทำไปแล้วไง remove ไปมันถาม remove ไปตุ้ม save ไหมไม่ save อีก ถ้าคุณ project view source คุณจะค้นพบว่าไอ้ project view source เฮ้ย เราได้เป็น DLL นี่หว่า เพราะมีคำ application มีคำว่า library อะไรครับ library เห็นไหมอ่าหลังจากนั้นผมก็จะบอกว่า project add to project อีกแหละ ไปหน้าอะไรครับ เช่นเดียวกันก็คือเปลี่ยน unit อ่ะ ก็คือทำให้ชัวร์ไปก่อน บางคนชอบทำเป็น DLL เลย run ปุ๊บ เสร็จเอาลงไม่ได้นะครับ คือ run ปุ๊บ ล่มก็ล่มเลยอะเซิร์ฟเว็บเซิร์ฟเวอร์ไปทั้งชุด เราก็ต้องทำไมต้องมานั่งเลือกว่าเมื่อกี้ผมทำอะไรวะ web base ใช่ไหมครับ นี่ไง ซี จี ไอ แล้วผมก็อะไรครับ EZ Web เปิดเข้ามาเลยเห็นไหมครับ นี่ ก็ได้ web module ตรงนี้ แล้ว save ชื่อใหม่แล้วก็ build จบ มันจะได้เป็น DLL ทันที หลังจากนั้นก็กลายเป็นจุด DLL ไปเสียแล้ว เอาคือเริ่มใหม่เอา DLL เอา web module เอา web module ที่ทำเสร็จแล้วเข้านะครับ action action ยังตามมาไหมยังคงอยู่เป็นปัญหา แต่จะลืมตรงนี้ไหมเนี่ย project อะไรกับ option อีกแล้วอะไรครับ อีกแล้วต้องพ่นไปที่ไหนครับ Xitami แต่ Xitami จะ run DLL ได้ต้องเสียตังค์ครับ เจ็ดสิบเก้าเหรียญหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ
โอ้อย่างนั้นอย่า run เลย
ดี แอล แอลมันดีตรงมันเร็วใช่ไหม
เดินบนเดียว
อะไรครับ
ดี แอล แอล มันดีตรงไหน
DLL มันจะเร็วไงครับ DLL เวลามัน run จะเป็นส่วนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไปเลย ไม่ได้ต้องมาโหลด ไม่ต้องมาแปลคือ มึงมากู tag มึงมากู tag อย่างเงี้ยชอบ
อาจารย์แต่จริงๆมันมัน run ไปแล้วจะเป็นใครเออไปอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มันก็ไม่ช้าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ช้าครับ แต่ผมหมายถึงถ้าจะทำเว็บอะ Microsoft ก็บอกในเว็บมันไงว่า
อ๋อ
ถ้าต้องการเร็วที่สุดในเว็บให้ทำเป็น Visual C
อืม
นะครับทำเป็น ซี จี ไอ ด้วย Visual C
อ๋อ
ก็คือไม่มี overhead ไม่มีการแปล run ไปกับ Server Extension แต่ถ้าคุณผิดพลาด ตายทางเว็บ ก็คือเซิร์ฟเวอร์จะล่มเลยตัว ไอ เอส ก็ล่ม อะไรก็ล่ม เขาถึงบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะไม่มีใครรับฝาก
อืมอาจารย์แล้วตัวนี้ถ้าเราจะไปวางไว้บน Unix ทำไงฮะเอ้ยไม่ใช่วางอยู่บน Linux
Linux ก็ต้องทำเป็นตั้งแต่แรกต้องเลือก cross platform ครับ Delphi เอส อี ทำไม่ได้นะ เพราะ Delphi เอส อี ตัดทุกอย่างที่เป็น cross platform ทิ้งหมด
แล้วแล้วเราใช้วิธีเอา Linux มา call มันได้ไหมแบบแบบไว้บนบนเว็บ Linux ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้ครับ ดี แอล โหลดหรือ ดี เอส โอ เนี่ยต้องไปทิ้งเป็น หรือเป็น daemon เนี่ยต้องไปใช้ตัวที่เป็น Delphi เจ็ด
แสดงว่าต้องไปทิ้งบน Linux เลยใช่ไหมตัวนี้
Enterprise ใช่ครับใช่
ไม่งั้นผมก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ Linux ให้ไปเป็น Windows
ใช่
แล้วทำให้
อันนี้ดี แอล สร้างง่ายแล้วเนี่ยใช่ไหมก็คุณ make sure แล้วกันว่ามันไม่เน่าเราค่อยเราค่อยย้ายแบบนี้
ถ้าทำเป็น Apache ใส่ Apache มันก็เป็น ดี แอล แอล ใช่ไหม
มันมีมีหลายแบบครับ ดี เอส โอ ก็มีเอ่อ ดี แอล แอล ก็มีนะครับ
อาจารย์แล้วมีถามอีกอันหนึ่งถ้ากรณีที่ผมไม่ใช้ไอ้ตัวโปรแกรมของที่อาจารย์ให้มาก็คือไอ้ตัวชื่ออะไรนะ
ชิตามิ
Xitami แล้วผมไปเอาแอปแอปไปวางไว้บน App Server เลยได้ไหม
เว็บเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้ออะไรล่ะครับ
ของ Apache
ได้เลยฮะทำเป็น ดี แอล แอล นะ
ไม่อ๋อต้องเป็น ดี แอล
ก็ตอนผมจะต้อง Apache ดี แอล แอล ไง มันมีสองโหมดนะครับสองกับหนึ่ง มันมี Apache หนึ่ง Apache สอง
แล้วอย่างนี้ถ้าเซิร์ฟเวอร์ผม gen เป็นเป็นเป็น Apache ไปแล้ว เป็นเป็นเอา Windows สองพันเนี่ยผมผมผมโปรโมทให้มันเป็นเว็บไปแล้วเนี่ย แล้วผมเอาตัวตัวนี้ไปลงทับได้ไหมครับ จะชนกันไหมครับ
ชนครับ พอร์ตเดียวกันชน เพราะยังมัน default port แปดสิบเลยนะถ้าทาง
ใช่ตัวนั้นก็ default แปด
จะเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนไม่ได้เลย อยู่กันตรงนี้แล้วมันก็บอกฮิตกี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วอย่างนี้ผมจะทำไงดีเอ่ยต้องเว็บอีกตัวหนึ่ง
เปลี่ยนที่อื่นแล้วนะ ใช่
อ๋อเปลี่ยนตัวนู้นให้เป็นพอร์ตอื่น ตัวนั้นมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันถูก run ใช้ไปเยอะมาก อย่างนั้นแสดงว่าผมเสียเว็บเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่
หรือเอา client
อะไรครับ ต่อไปก็เป็นอะไรครับ เฮ้ย ต้องคนละเรื่องหยุดหนัง